ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ป่าเมียวเลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่ายฟิปแพทแพทเนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องกันกับผาบะเลนเกมอันสวีทโบนันซ่าเนาะครับเนาะเดี๋ยวพาไปงัดทางงัดแล้วละกันนะครับผู้นะคุณลอยอ่ะมา โอเคนะครับก็พกทุนมาที่ 50,000 นะครับอันดับแรกก็สวัสดีเนาะครับเนาะก็ผมก็อยู่กับค่ายประจำนะครับสำหรับค่ายฟิปแพทแพทนะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่ระบบโอเคเลยนะครับมา จากคลิปที่แล้วนะครับผมนะก็เล่นสวีทโบนันซ่าอีกภาคหนึ่งไปนะครับ อันนี้ก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าสวีทโบนันซ่าภาคไหนจะแตกดีกว่ากันนะครับมา เบียด210เหมือนกันนี่แหละครับผม สวีทโบนันซ่านะครับแต่ถ้าแตกเนี่ยเป็นสวีทโบนันซ่าแต่ถ้าไม่แตกเนี่ยสวีทโบนันเกลือนะครับผมนะมา ช่วงนี้ลงคลิปต่อเนี่ยครับผมมาเปิดแรกแหกมันมาดีครับผม อุ้ยหนาสิไหลต่อให้จักหน่อยนะเนาะ300คูณ48กับข้าวครับกับข้าวแพทแพท มันต้องแพทแพทเที่ยนะครับ อ่ะขบูตอนนี้ไหลมาเทียมา โอ้ยบ่ไหลเห็นเนาะ ได้คืนมา 18,000แล้วนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่ละครับผมมา ผมว่าสวีทโบนัสซ่าภาคนี่ละแตกดีกว่าภาคที่เลี้ยวนะครับผมนะไอ้ภาคที่เลี้ยวนี่ก็แตกอยู่ครับผมแต่ว่ามันแตกหนักเด้เกมนะ เวลามันแตกมันแตกหนักเด้ ไหลไหล แต่ว่าแตกป๊อปป๊อปแป๊กๆกับเกมนี่แหละครับผมโบนันซ่าภาคนี่แหละ เปิดแรกได้กำไรน่ารักชะเนาะ โอ้ย มาได้กำไรน่ารักเทียนะครับได้กำไร199 บาท <laughs> น่ารักน่ารักนะ ไปใส่ตัว คุณลอยบ่มาไก่เลยว่ะพี่น้องเลย อยากได้คุณลอยไหมคุณลอยคุณลอย เงียบกริบ ใส่ไหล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  ไหลอีกไหลอีกไหลกล้วยครับผมใส่คุณลอยคุณลอยคุณลอย คุณลอยตกตุ๊บคุณลอยตกตุ๊บคุณลอย เอาคูณ20ตกแบบนี้มันจะเหลือมีอะไร เอาได้อยู่นะครับ 1,100นะครับคูณ20พอก็ไปกันสิครับผม กับเขากับเขา 30,000มาแล้วนะครับ สวยเลยเว้ยจังสี่ไหม จังสี่นะแม่นะครับค่อยมีกำลังใจในการลงคลิปตอนนี้ไว้เนาะ ว่าแม่นมีแต่เสียเสียเสียเลยเว้ยจนไม่อยากแตะคือกันแล้วนะครับ บางทีเสียหลายๆจนไม่อยากเล่นคือกันแล้วนะครับผมนะ <laughs> คุณลอยบ่มาไก่เลยวะ โอเคนะครับ เปิดนี้ก็สวยๆงามๆเลยนะครับ จบไป 30,000 สวยๆครับผม มา ไม้ที่สองก็ยังแตกอยู่ครับผม ไปไม้ที่สามต่อ ก็ถือว่าแตกอยู่ละครับผม ได้กำไรเป็นหมื่นหมดละ เอ้า ยังขี่ไล่ๆนะครับผมนะ ขี่ไล่นะผมครับ นะครับ บ่แม่นขี่ถี่ <laughs> ขี่ไล่ก็พอ บ่แม่นขี่ถี่ ได้อยู่ ได้อยู่ คอมโบต่อเนื่องมา เอา ไหล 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 ได้ free spin เพิ่มแล้ว เอา 500 คูณ 12 เข้าไปนะครับ แพท แพท <laughs> ได้เพิ่มอีก 5 free spin ครับพี่น้องเอ้ย เอา โอกาสแตกก็มาแล้วนะครับ ถ้าแตกดีๆ สามไม้ก็จบนะครับผมนะ ถ้าแตกบ่ดีก็ไหลต่อเนื่องไปเรื่อยๆแหละครับผม สวย คูณ 100 ตกตุ๊บ คูณ 100 ตกตุ๊บ โอ้ คูณ 100 บ่ตกว่ะ แพท แพท <laughs> จากเต็มเครื่องกลายเป็นแพท แพทละบัดเนี่ย เอา จัดแบบแพทแพทดูสัว โอ้ยนัว ไหล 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 ไหลต่อเนื่อง โอ้ย ไม้สอง เชิงสิบ่ดีล่ะครับพี่น้องเอ้ย ไม้ที่สามมาได้อะ เชิงสิบ่ดีล่ะครับผม คูณ 100 ตกตุ๊บ คูณ 100 ตกตุ๊บ คูณ 100 คูณ 100 คูณ 100 ตกตุ๊บ คูณ 100 คูณ 100 เอาตัวคูณเพิ่มไปเนี่ยซะนะ คูณเพิ่มไปเนี่ย โอ้ ได้แค่คูณ 2 เนี่ย เรียบร้อยครับผม เออ เจ๋ง ไปต่อ คูณ 100 คูณ 50 บ่มาใกล้เลยว่ะ ไอ้คลิปที่แล้วยังได้คูณ 50 อยู่เด้นะครับ อันนี้คูณ 50 คูณ 100 บ่มาใกล้เลยว่ะ เฮ้ย มันแตกคูณหน่อยเถอะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าไม้นี่เจ็บหนักเลยนะครับผมนะ ถ้าจบท่อนี้เจ็บหนักเลยนะครับ 21,000 นะครับ อู้ เหลือสปินสุดท้ายแล้วบัดนี้ เกลือครับผม เอ้ย ไปต่อ คูณร้อยมาใกล้เนี่ยสัว คูณร้อยมาให้ข่อยเนี่ย คูณร้อยแหม คูณร้อย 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 ตุ๊บตุ๊บ คูณร้อย คูณร้อย เอาละครับผม คูณ 10 มา คูณร้อย คูณร้อย เอา คูณร้อย คูณร้อย เอาละครับผม คูณร้อย คูณร้อย เอามาครับผม จังหวะแตกมาแล้วนะครับ คูณ 22 แล้วนี่ก็เต็มกันสิครับผม กับข้าวครับ กับข้าว ได้อยู่แหลกเลยนะครับ จังหวะนี้ ไหลที่ โอ้ย คือบ่ไหลอีกวะ แพท แพท <laughs> เอา คูณ 25 โอ้ มันคือบ่ไหล คูณ 25 เมีย โอ้ย แตกหน่อยซะสู อ้าว อิหยังวะ สวย คูณร้อย คูณร้อย ตุ๊บตุ๊บ คูณร้อย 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 ตุ๊บตุ๊บ โอ้ย บ่สมพรปากข่อยเลยนะครับผม เอ้า ได้อยู่นะครับ ก็ยังทุนก็ยังอยู่ 50,000 อยู่นะครับผมนะ ก็พอแตกพอเกลือนั่นแหละครับผม ตามภาษามันนั่นแหละ อีหลี แตกเนี่ยเกลือเนี่ยครับผม แต่ก็อย่าเกลือเลย ขี้คร้านตามทุน ตามยากอยู่ ช่วงนี้แฮงเล่นทุนหนักอยู่ เสียแต่ละคลิปนี่หน้ามืดหน้ามัวเบิดนะครับผมนะ ไหล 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 สวย คูณร้อย คูณร้อย ตุ๊บตุ๊บ คูณร้อย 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 ตุ๊บตุ๊บ เอา ได้อยู่นะครับ 870 คูณ 21 ก็เต็มกันสิครับผม กับข้าวครับ กับข้าว ผมก็ว่าสวีทโบนันซ่าภาคนี้แตกดีอยู่นะครับผมนะ มันก็พอเล่นได้อยู่ครับผม ไปไปมามา ก็บ่ถือว่าเวอร์วังอลังการครับผม ก็พอเล่นนะ สวยงาม คูณร้อย ตุ๊บตุ๊บ คูณร้อย ตุ๊บตุ๊บ โอ้ย ถลายมึงเอ้ยนะครับ คูณ 16 ก็ไปกันสิครับผม นี่โอกาสแตกข่อยมาแล้ว กับข้าวครับ กับข้าว โอกาสแตกผมมาแล้วนะครับ สวย ไหล ไหล คูณร้อย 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 โอ้ ช็อตยังงามเนาะบางหันนี่ เอ้า ได้อยู่นะครับ 49,000 หวานเจี๊ยบเลยครับ สวยๆ โอเคนะครับ ก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะ สำหรับเกมสวีทโบนันซ่านะครับ เอา ผู้ใดอยากลองเบิ่งนะครับ สำหรับค่ายฟิปแพทแพทนะครับ ผมก็ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับ พกทุนมาที่ 50,000 นะครับ ก็ได้กำไร 30,000 นะครับผมนะ ไป หาเล่นแนวใหม่กันดีกว่าเนาะ แยกย้ายกันครับผม ป๊ายป๊าย ขมุย